สวัสดีครับลุงคำคนแก่สร้างตัวก็ มาพบมาเจอกันอีกแล้วครับวันนี้ลุงคำก็เอาเมนู น้ำพริกกับ น้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิรสเด็ดครับ ใส่มะเขือพวงใส่มะเขือ มะเขือเหลือง ทางเหนือเรียกมะเขือแจ้ มะเขือ ภาคกลางก็มะเขือแก่นะครับ ใส่ไปด้วย สำหรับน้ำพริกกะปิวันนี้ครับก็มี น้ำพริกแจ่ว นี่ครับน้ำพริกแจ่วแซ่บๆมาด้วยครับ มากับวันนี้ก็มีหน่อไม้ครับ หน่อไม้ต้ม ตอนนี้ ชะอม ไข่ชะอม ครับ ไข่ชะอมแล้วก็ ปีซุปแป้งทอดปีหั่นเป็นฝอยแล้วไปซุปแป้งทอด ที่ขายไม่ได้มะเขือพวง มะเขือพวง มะเขือม่วงมะเขือกรอบมะเขือม่วง ครับมะเขือกรอบมะเขือพวงมะเขือม่วงกรอบๆและ มะเขือชุบแป้งทอด แซ่บๆมาฝากพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้เป็นมะระครับ มะระแล้วก็แตง ครับวันนี้ลุงคำก็เป็นข้าวสวยเหมือนเดิมครับ ข้าวสวยเหมือนเดิมเอามาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เอฟ ซี ของลุงคำทุกท่านนะครับ ลุงคำก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับ การติดตามและให้กำลังใจลุงคำมาตลอด ลุงคำก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงวันนี้ก็น้ำพริกกะปิมะเขือพวง หน่อไม้ ไข่ชะอม ปีซุปแป้งทอด มะเขือพวงมะเขือม่วง นะครับหลายอย่างครับอันนี้ก็เข้าเป็นข้าวสวย เอามาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ลุงคำก็มากินข้าวกับลุงคำครับน้ำพริกวันนี้ น้ำพริกแซ่บๆมาพี่น้องมา ครับ ก่อนอื่นก็ลุงคำก็ เอานี่กันครับ มะเขือซุปแป้งทอด แล้วก็ปี ขออนุญาตนะครับใช้มือเด้อ จุ่มเลยครับ ชิมก่อน ตักมะเขือพวงเยอะๆครับเราใส่ราดลงไป คำจะชอบราดครับ ราดลงไป มาพี่น้องมา อันนี้ครับมะเขือชุบแป้งทอด แซ่บคือเก่าครับ อันนี้ก็เป็นน้ำพริกแจ่ว ตัวนี้จะอมทอดใส่ไข่ครับ หน่อไม้ แตง กระม่วงกรอบ ยอดขา ราคาครับ มะละ ครับคลิปนี้ก็ลุงคำก็ ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตาม และให้กำลังใจลุงคำมาตลอด ลุงคำก็ขอ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับวันนี้ลุงคำก็เมนู น้ำพริกกะปิ น้ำพริกแจ่ว ผักหลายอย่างครับ มาฝาก วันนี้ก็เป็นข้าวสวย มาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้คำก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับอยู่ดีมีสุขครับสวัสดีครับ